อุ้ย พุ้นนะ อุ้ย ขาวเต็มพื้นเลยแหม เอา ดอกแคนาขาวๆ
สวัสดีครับ ผมบ่าวเค สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง กลับมาจาก
หาหน่อไม้ ขี่รถมาเห็นดอกแคหล่นเต็มเลย
โอ้ พี่น้องเห็นบ่ ขาวแต่ไกลเลย สาวติ๊กสิเก็บเมือไว้กินกับแจ่ว ปีนี้ยังบ่ได้กินเลยเด้ โอ้ น้ำ กบออกบ่เมื่อคืนนี้ <laughs> เก็บดอกแคนาข้างทาง เมือไว้กินกับแจ่ว กับป่น ออนซอนขับรถผ่านเลย บอกบ่าวเคน เบรก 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 อุ้ย พุ้นนะ อุ้ย ขาวเต็มพื้นเลยแหม นี่ พุ้นนะ โอ้ เก็บ เก็บ บ่าวเคน เอาเมือลวกไว้กิน จักหน่อยมันก็เบิดฤดูได้นี่ นี่ต้นเพิ่น นี่ถือว่าสวยจ้ะ ถ้าเช้าหันเต็กจังซี่ อันนี้กว่านี้ ขาวกว่านี้ อันนี้มันเริ่มจะเหี่ยวแล้วก็มี ของก่อนเมื่อวานนี่ก็เต็มเลย บ่มีคนเก็บเลยเนาะ
บ่อยากเนี่ย เจ้ากินแต่แรกๆ
แม่น มันออก มันหล่นนานแล้วจ้ะ เฮาหันช่วงนั้นเฮากินดอกกระเจียวเนาะ เด้ อันนี้ก็เป็นอีกดอกไม้หนึ่งชนิดที่เป็นผักกินได้ เอิ้นดอกแคนา ตามปั๊มน้ำมัน เพิ่นจะเอาไปปลูก
แคนา แคขาว แคนา
แคนา เพิ่นเอิ้นดอกแคนา มันมีสีเดียวนี่แหละแม่นเนาะพี่น้อง ใช่ มันบ่มีสีอื่นแล้วได้เนาะ
สีอื่นเลย
มาก่นกะปูนี่บ่เนาะ ฝนตกใหม่นี่ดิ พัดไขวอยู่นี่
โอ้ บางคนก็หลาย
เก็บเอา เก็บเอา เก็บแล้วก็ไปดึงดอกเกสรข้างในมันออกจ้ะนี่ ที่อยู่ข้างในมันนี่ เพราะว่ามันมีรสชาติขม ดึงออกเลยถามว่าหายขมไหม มันขมแบบขมอ่ำล่ำนะพี่น้อง มันบ่แม่นขมแบบขมปี๊ด คือดอกสะเดามันยังขมแบบขมแฮงเนาะ
ใช่
แต่ดอกแคนามันสิขมอ่ำล่ำ เอาไปซุปก็ได้จ้ะ
นิด
เอาไปซุปหรือเอาไปตำป่นใส่ปลาทูก็ได้ ต้มให้มันสุกแล้ว แล้วมาปั้นน้ำออกแล้วเราก็หั่นหั่นหั่นแล้วก็มาตำ ก็แซ่บแบบนั้นค่ะ เดี๋ยว อุ้ย ขาวเต็มเลย แต่ว่าไปลวกแล้วก็เหลืออยู่ดอกจักแกะคาบนึง มีกลิ่นหอมด้วยจ้ะ
หอม
หอมมันอ่อน พี่น้องหลายคนก็น่าจะเคยกิน หลายคนก็อาจจะบ่เคยกิน ดอกแคนา ไปดิ เอา ดอกแคนาขาวๆ อ่ะ ถือดู สวย
ยามเช้า ที่หล่นหมดเลย
ไป เมือบัดนี้
หลายโพด
เมือสาวติ๊กสิเอาไปแกะเกสรมันออกแล้วก็สิเอาไปต้มไว้ ปั้นไว้ ถ้ายังบ่มีเมนูก็ได้ ไป บ่าวเคนกลับบ้านเฮาก็บัดนี้ กลับมาถึงบ้านแล้วพากันมาแหย่ไข่มดแดงจ้ะ มาเบิ่งว่ามันเป็นเป้งหรือยังนี่ ย่านมันไปปะ บ่แม่นหยังดอก หรือมันยังบ่เป็น โอ้ มันยังเป็นไข่แม่นางอยู่เลยเนาะ คือซ่าแท้ แหย่ล่าสุดลองเบิ่งมื้อนั่นก็เป็นแม่นาง เป็นตัวขาวๆนะพี่น้อง มันยังบ่ออกปีกไงนะ
อยู่ใกล้มันอุดมสมบูรณ์นานๆออก
<laughs> แหย่มื้อนี้ก็ยังบ่เป็นอยู่ ย่านมันเป็นเป้งบินไปเบิด บ่แม่นหยังดอก
นี่เป็นแม่นางขาวๆอยู่
เนาะ ยังเป็นไข่ ยังเป็นแม่นางอยู่ แต่ว่าก็ใกล้แล้วแหละ แต่คอเฮากระดกดก แต่ถ้าเผื่อมันหล่นดอกวะ
เริ่มหล่นแล้ว
เนาะ
ฝนมา
โอ้ย ผู้ ไข่เป้ง ไข่แม่นาง ขาวๆ นี่ รังมดแดงเต็มเลย ถัดลงมากันนี่ ถัดขึ้นไปกับผู้ห่อใหม่ ผู้ แต่อยู่นี่ฮะ สี่ฮัง แต่ก็มีฮังที่นี่เด้ ห้างไปแล้วผู้ ถึงหัวเฮานี่ห้างยังบ่เห็น สีน้ำตาลพี่น้องเห็นบ่นั่นน่ะ ใหญ่ๆนั่นน่ะ บักหลายเลยนี่เนาะ แต่ฮังนี่ก็ได้ อยากได้แม่เป้ง อยากเลี้ยงไว้เป็นเป้ง เออ
อยากกินเมี่ยงแม่เป้ง
แต่ถ้ามันได้หลายแล้ว แหย่ฮังนี้ได้หลายแล้วก็สิบ่แหย่ต่อจ้ะ ให้มันเป็นเป้งก่อน สามเทื่อ สองเทื่อแล้วได้แหย่นี่ รอให้มันเป็นเป้งนี่
พอเลย
แม่น เออ มดกัดมือสาวติ๊ก เออ พี่น้องเอ้ย นี่เนี่ย คนเพิ่งมาหาหน่อไม้มาแหม มันแซ่บเว้ย ถึกมดแดงเยี่ยวใส่เนอะโอ้ยสะเดิดไป นั่นแหละ เอาให้บ่าวเคนแหย่ค่อยเอาลงมาเบิ่งว่ามันเป็นระดับใดแล้ว ลองดู อุ้ย ป๊าดบ่าวเคนเอ้ย มันเป็นแม่นางขาวๆน่ะ ถ้วยบักใหญ่เลย เอาพอก่อนพอก่อน มันเริ่มออกปีกแล้วจ้ะ ปีกอ่อนๆแล้วบ่าวเคน
เอาไว้ก่อน
ไว้ก่อนไว้ก่อน ไป เดี๋ยวสาวติ๊กขอเคลียร์ก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะจ้ะ เคลียร์แม่มันออกก่อน ให้มันไต่ออกก่อน ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่พี่น้องจ๋า มันอยู่ในระดับนี้นี่ ยังเป็นตัวอ่อนอยู่ ยังบ่แก่ไม่เป้งกันเลย นี่ เห็นบ่ มันจะเป็นตัวแบบนี้ นี่ ยังบ่ออกปีก เดี๋ยวสิรออีกจักอาทิตย์แล้วค่อยมาแหย่ใหม่
ประมาณนี้แหละ มาอาทิตย์นึง
นี่ที่เป็นไข่ตึงก็ได้ ไข่
ฮังเดียวน้อยๆนี่
ฮังเดียวจ้ะ นี่ เอาถามว่าพอกินบ่ พอก้อยเลย นี่ ถ้วยหนึ่งพอดีเลยนี่จ้ะ อันนี้เดี๋ยวสาวติ๊กสิไปล้างน้ำ เป็นไข่ตุ่ง อ่ะ บัดนี้คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนี่แหละ พาเก็บดอกแคบ่แน่ สาวติ๊กอาจจะทำเมนูก้อยไข่มดแดง แล้วก็ลวกดอกแคกินกับเนาะบ่าวเคนเนาะ
จ้า
แต่อาจจะบ่ได้กินอ่างจ้ะ คือเว้าในคลิปก่อนหั่นล่ะ
ที่เศร้าไปธุระ
แม่น อ่ะ ลาพี่น้องแล้วจ้ะบัดนี้
ครับผม เอาครับ คลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า